สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิป Speed Build มาอีกแล้วนะคะกำลังสนุกเลยกับการสร้างบ้านสำหรับนะคะ บ้านที่paakie จะสร้างในวันนี้นะคะ ไม่ใช่บ้านค่ะ แต่ว่าเป็นคลินิกสัตว์นั่นเองนะคะ ที่มากับแพ็ค Cat and Dog นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Challenge Super Sim Challenge ค่ะ ที่paakie เล่นนะคะใน Steam ก็กฎของ Super Sim Challenge เนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือทำปณิธาน skill นะคะ ให้เต็มให้เต็มหมดเลยนะคะ ทุกอันที่ที่แพ็คเราแพ็คเสริมเรามีนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นตามเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องคำนึงถึงว่าแบบเออพี่กี้หนูมีภาคเสริมไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆถ้าใครไม่มีภาคเสริมแบบเต็ม max เนี่ยก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำให้เต็มนั่นก็คืออาชีพค่ะท่านผู้ชม แต่คราวนี้ว่า vet clinic เนี่ยที่มากับแพ็ค Cat and Dog เนี่ยนะคะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นอาชีพค่ะ แต่ว่ามันเป็น skill หนึ่งนะคะ มันเป็น skill ในการแบบรักษาสัตว์เนี่ยพี่กี้ก็เลยแบบเกิดไอเดียนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ได้ไอเดียดีๆนะคะ จากท่านผู้ชมในระหว่าง stream ว่าเราอ่ะมาสร้าง vet clinic ไหมเพราะว่าเงินน้องตอนนี้เงินน้องเชอร์นะคะเชอร์เบตก็คือเป็นตัวซิมที่พี่กี้เล่นประจำ challenge นี้นะคะ น้องเชอร์เบตเนี่ยมีเงินเยอะมากนะคะ พอยิ่งทำอาชีพไปเยอะๆนะคะ เก็บอ่าในพวกปณิธานเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีรางวัลต่างๆนะคะ มากันเรื่อยๆเลยเงินนี่มีเกือบล้านแล้วนะทุกคน ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็จะสร้างกิจการต่างๆ ที่มีทั้งหมดในเกมด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ vet clinic นะคะ อันนี้ไอเดียนะคะพี่กี้ก็อยากให้เป็นแบบอ่าเป็นคลินิกสัตว์เล็กๆ น่ารักนะคะ map ที่เลือกมาสร้างก็คือเป็น map Magnolia Promenade นะคะ ซึ่งมากับภาค Get to Work นะคะ Get to Work ก็จะมีอาชีพนะคะที่เป็น Active Career ใช่ไหมนะคะหนึ่งในนั้นมันจะมี Retail ด้วยก็จะเป็นแบบว่าเมืองเล็กๆ มีแค่สี่ล็อตเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วพี่กี้คิดว่าตรงนี้มันก็กระทัดรัดดีค่ะ มันพื้นที่แค่ ยี่สิบคูณยี่สิบ เท่านั้นเอง โครงสร้างแล้วก็การตกแต่งภายในpaakie วางไว้ให้เป็น modern นะคะ แล้วก็เป็น modern สว่างๆ เลือกใช้สีนะคะ เป็นสีไม้ สีขาวนะคะ เพื่อให้ดูเป็นมิตรนะคะ พาน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงที่คุณรักมานะคะ ที่คลินิกเนี่ยก็จะได้รับความไว้วางใจนะคะ อันนี้ก็คิดเองเออเองนะคะ ห้องตรวจนะคะก็จะมีสองห้องค่ะ แล้วก็ห้องผ่าตัดหนึ่งห้องนะคะ อยู่บริเวณด้านล่างหมดเลย แล้วก็ชั้นสองนะคะก็จะเป็นแบบว่าห้องพักพนักงานนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามันจะมีเครื่องหนึ่งที่เอาไว้ใช้ craft ของด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในห้องแบบออฟฟิศอย่างนั้นด้วย แล้วก็ตรงส่วนของระเบียงเนี่ยพี่กี้ก็วางไว้นะคะ เป็นห้องทานข้าวค่ะ ตรงนี้พี่กี้กำลังตกแต่งนะคะ ในส่วนของการรับรับรับเคสนะคะ ที่เป็นแบบว่าซิมเนี่ยมาเดินมาถึงเนี่ยก็จะกดเครื่องตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็รอนะคะ ตรงนี้นะคะpaakie นะคะ ก็หยิบป้ายจากภาค Cat and Dog ละค่ะ มันเป็นป้ายที่แบบเป็น vet clinic อยู่แล้วนะคะ ป้ายเนี้ยน่ารักมากเลย สามารถใส่สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เข้าไปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้paakie ชอบมากเลยนะคะนี่paakie ก็เลือกหาไปนี่นะคะ เอามาติดเป็นสัญลักษณ์ไว้ ส่วนห้องนี้เป็นห้องตรวจห้องแรกนะคะ ก็จริงๆแล้วแปลนของห้องแรกกับห้องสองก็คล้ายกันเลยค่ะพี่กี้ก็พยายามจะทำอะไรมันคล้ายๆกัน แตกต่างกับของที่วางนิดหน่อยนะคะ พวก clutter ต่างๆ ก็จะใส่พวกซิงค์ล้างมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับน้องหมาน้องแมวของเรานะคะ ใส่ลงไปด้วยเนี่ยค่ะ มันจะมาจากภาค Cat and Dog นะพวกตู้อะไรแบบนี้ แล้วก็ใส่ขนมอย่างเงี้ยค่ะ ขนมน้องหมาน้องแมวเอาไว้แบบปลอบใจหลังจากโดนรักษาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ข้าวของเนี่ยค่อนข้างจะดูเป็น vet clinic อยู่แล้วค่ะ เพียงแค่จับเอามาวางเอามาใส่นะคะ เพิ่มบรรยากาศนะคะให้กับห้อง ในส่วนของใต้บันไดนะคะ ตอนแรกพี่กี้เอากรงนะคะ มาใส่แต่ตอนหลังเนี่ยพี่กี้เปลี่ยนเป็นในส่วนของกระบะทรายแมวค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ไว้อาหารนิดนึงเพราะว่าน้องหมาน้องแมวที่มาใช้บริการ vet clinic ก็จะต้องนะคะ ต้องมีการชิงช่องนะคะ ก็ต้องมีการแบบกินข้าวกินน้ำนะคะ บริเวณชั้นสองตรงนี้นะคะ paakie ตกแต่งเป็นห้องรับแขกค่ะ เอาไว้แบบว่าเผื่อนะคะ เจ้าของเนี่ยต้องมารอเคสน้องๆก็มานั่งกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยข้าวของหรือภาพวาดต่างๆในภาค Cat and Dog เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ โทนสีก็เนี่ยค่ะ paakie คุมเป็น earth tone นะคะ ให้ดูอบอุ่นดูสบายนะคะ จะได้แบบว่าไม่กังวลไงว่าเออน้องหมาน้องแมวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วางเป็นมุมเล็กๆค่ะ ตรงนี้นะคะใช้ Book Nook Kids ค่ะ ภาคใหม่นะคะ มาก็ใช้นะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลย อย่างที่บอกนะคะ paakie แบบคิดว่าของมันสามารถเอาไป adapt ได้กับมุมต่างๆของตัวบ้านได้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือเล็กๆนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้มันว่างไงนะคะ ก็ถมตรงนี้ไปก็ดูเต็มนะคะ ดูเติมเต็มแล้วก็ดูแบบว่าเออเป็นชั้นหนังสือน่ารักน่ารักนะคะเผื่อแบบว่ามานั่งอ่านกันตรงนี้ทั้งพนักงานแล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ย้ายกันมาที่ห้องทำงานค่ะ ห้องนี้ paakie ก็ตั้งใจนะคะ เป็นห้องเอาเหมือนออฟฟิศอะค่ะ ไว้เก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็ไว้ทำงานคอมนะคะ งานเอกสารต่างๆ พี่กี้ก็ใช้ในส่วนของภาค Get to Work ค่ะ พอ Get to Work เนี่ยมันก็จะมีพวกแฟ้มพวกกล่องนะคะ ที่ดูแบบเก็บข้อมูลนะคะแล้วพี่กี้เนี่ยค่ะ ตู้ต่างๆเนี่ยตู้อย่างเงี้ยมันไว้เก็บเอกสารเลยใช่ไหมพี่กี้ก็เอามาจัดวางนะคะ ไว้ข้างๆโต๊ะแบบนี้ ก็ดูแบบทำงานทำงานนะ แล้วก็พี่กี้นะคะ ห้องนี้อาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนะคะ แต่ว่าใส่โต๊ะ craft เข้ามาด้วย เป็นโต๊ะ craft พวกยา treat ต่างๆนะคะ ที่เอาไว้ใช้กับสัตว์นะคะ แล้วก็เอาไปขายได้ด้วย โดยสั่งพนักงานของเรา หรือจะเป็นตัวเราเองทำขึ้นมาได้ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ยัดใส่ตู้ขายอย่างนั้นนะคะ clutter เนี่ยพี่กี้ก็วางมันเลยนะคะ เนี่ยแจกันน้องหมาเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะพี่กี้ก็ turn มันขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปข้างบนซะอย่างนี้นะคะ ใส่คอมพิวเตอร์เข้าไปค่ะ จริงๆแล้วก็คิดนะว่าน้องเชอร์จะต้องมีอาชีพที่เป็นฟรีแลนซ์อะไรบางอย่างที่แบบว่าน่าจะนั่งทำงานข้างบนได้นะคะ แล้วก็เปิด vet clinic ไปได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็รกเลยค่ะ ก็เอาพวกนะคะของตกแต่งต่างๆที่เป็นกระดาษนะกองสุ่มๆขึ้นไปนะคะ เครื่องของเครื่องเขียนอะไรต้องจัดต้องวางนะคะ มาถึงห้องนี้นะคะ paakie ตั้งใจทำเป็นห้องสำหรับรับประทานอาหารของพนักงานคลินิกของเราค่ะ ก็ใส่ตู้นะคะ จะเป็นตู้เย็นที่เอาไว้ในใช้ที่ทำงานนะคะ แต่ก็จะทำอาหารในส่วนที่แบบว่าไม่ไม่สามารถที่จะเป็นเตาไฟอะไรแบบจริงจังได้อะนะอย่างที่ทุกท่านรู้ดีนะคะ ก็อย่างมากสุดก็ทำสลัด แล้วก็โยนใส่เข้าไมโครเวฟอะไรแบบนี้ โซนตรงนี้ก็ต้องมีซิงค์น้ำด้วยนะคะ เพื่อให้แบบพนักงานของเราหรือว่าตัวน้องเชอเองก็มาล้างจงล้างจานอะไรก็ว่ากันไป ใช้ตู้เย็นของ University ค่ะ เพราะว่าสามารถซ้อนไมโครเวฟขึ้นไปได้เป็นตู้เย็นเล็กๆเพื่ออยากกินอย่างอื่นอะไรแบบนี้นะคะ มุมไว้ทานอาหารก็จะมี สอง มุมค่ะ มุมหนึ่งก็จะเป็น high chair สองตัว แล้วก็มุมนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าเก้าอี้ สาม ตัวค่ะ ตกแต่งกันนะคะ ด้วยความเขียวๆหน่อยนะคะ ให้สดชื่นกันหน่อย ห้องก็โดยรวมก็อย่างเงี้ยค่ะ ทุกห้องก็จะเป็น earth tone หมดเลยนะ ก็จะเป็นสีที่ดูแบบ soft ๆหน่อย ใส่ชั้นเข้าไปนะคะ ใส่เครื่องทำกาแฟเข้าไปนะคะ จะได้แบบว่าเออเหมือนมีการใช้งานนะเนาะนะคะเมื่อกี้ก็หากงหาแก้วนะคะ แล้วก็แจกันต่างๆนะคะ ตกแต่งเข้าไปตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลยสำหรับผ้าคัตเตอร์ต่างๆ นี่ก็สำคัญมากๆเลยนะสำหรับ paakie นะ เพราะว่าเวลาใส่ตกแต่งห้องไปแล้วมันก็ดูแบบห้องมีการใช้งานจริง ๆนะคะ เพิ่มแบบว่าความสมจริงขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักมาก บริเวณสุดท้ายของการตกแต่งชั้นสองตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงระเบียงค่ะ paakie ก็ใช้พื้นหญ้านะคะ เป็นหญ้าปลอมอะไรอย่างเงี้ยตีต่างนะ เอามาปูตรงนี้แล้วก็เป็นเก้าอี้นอนสองตัวค่ะ ใส่ร่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนในการพักผ่อนอีกโซนหนึ่งสำหรับพนักงาน หรือว่าจะเป็นแบบผู้ที่มาใช้บริการก็ได้นะนะคะ แล้วก็ใส่กระถงกระถางต้นไม้ติดขอบตรงราวตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีทีหลังนะ แล้วก็ใส่ระแนงไม้เลื้อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะคะ ตกแต่งจากผ้า high school นะคะ ให้มันดูร่มรื่นนะคะ ตรงนี้เข้าไปด้วยสำหรับ vet clinic ของน้องเชอหลังนี้ paakie ขึ้นแกลเลอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบใจถูกใจอยากโหลดลงมาใน save ของตัวเองก็สามารถไปที่แกลเลอรี่ของ paakie ได้เลยค่ะ อยู่ใน description นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ มีภาคเสริมไม่ครบนะคะ ตามบ้านหลังนี้ก็สามารถปรับเพิ่มลดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้เลยนะคะ ตามสะดวกในออฟไลน์เล่นกันให้สนุกเลยค่ะ paakie ก็ยินดีมากๆเลยที่ท่านผู้ชมจะโหลดไปเล่นนะคะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ ไม่ re-upload ผลงานของ creator นะคะ ไม่ว่าจะเป็น paakie หรือท่านไหนนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็เราจะได้อยู่ในชุมชนนะคะเดอะซิมอย่างมีคุณภาพด้วยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ